เนี่ยเสียงหายอ้อสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Curse Island วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ มีชื่อว่า อยู่เป็นน้องชายของผมเนาะ อยู่ในเกมไหมไม่รู้ เดี๋ยวรอเริ่มเกมก่อน โอเคเกมก็จะเริ่มแล้ว ได้ ก็จะเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม หน้าตาสุดหล่อเท่เอาหมวกไปไหม วิจูเพลย์อิท
แม่ดูอยู่
เห็นพี่หรือยังอ๋อเห็น เห็นเห็นละ ใช่คลิปอยู่นี้ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปหาน้องชายผมนะครับ อยู่อยู่ก่อนนะอยู่ก่อนนะ เอาไปตายเลย เอา ไม่ยังไม่ได้ทันเล่นตายซะแล้ว โชคร้ายจริงๆเลย กดดีจอด้วย แต่ไม่ไม่มีโทเค็น
มันจะไม่
Robux ไม่เอา นั้น
ไงเพื่อนนายติดเลเซอร์
นี่คือท็อป รองเท้า Robux ตอนนี้ผมมีห้าห้าสิบเหรียญซื้อนี้ได้นะ มันคือรองเท้าเลย speed boots นี่คืออะไร jump boots Robux แน่ไม่ใช่ ร้อยห้าสิบบาท เออผมจำได้ว่ามัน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 จะมีโค้ดหนึ่งที่ใส่แล้วแล้ว แล้วได้ U F F F O มามามาสองลำอ่ะ แล้วได้ ยู เอฟ โอ มาสองลำโค้ดหนึ่งนะ จำได้เคยใส่อยู่ ไปที่ shop อุ้ยสามร้อยโคตรแพง ไม่มีเงินอันจะกินแล้ว อยู่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
เพื่อนเด็กเพื่อนพี่ดี
ไหนน้องชายอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย
เป็นอยู่
แน่นอนว่าไม่เห็นอยู่แล้วไม่เห็นไม่มีไม่รู้สามไม่ในประเทศไทยนะครับหนึ่งไม่เห็นสองไม่มีสามไม่รู้เอ้ยใช่สามไม่ออก คนนี้น่าจะคนไทยเนี่ยณัฐวัฒน์
พี่เอาเอาเอาผ้าเต้นมาใส่ดิ
พี่ใส่แล้ว ไม่ทันเริ่มเกมตายแล้ว เดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนเริ่มเกมเลยนะครับ หยกแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องโยกนะครับ ใส่ หัวสมุดนะครับ
อ่า อัน อันนี้คือน้องหยกนะครับ น้องชายผมนะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเริ่มเกมกันอีกทีเลยนะ เอาละครับนี่คือลูกโอโอป้านะครับมาดูกันว่าเราเก็บได้กี่เหรียญนะครับ เราเก็บได้ห้าเหรียญนะ ถ้าเก็บลูกโอป้านี้นะครับ มันเรียกว่าลูกอะไรแต่ผมเรียกว่าลูกโอป้านะ เพราะว่า เพราะว่า เกมเนี้ยในสมัยก่อนเวลาเก็บลูกไอ้สีม่วงเมื่อกี้มันจะพูดว่าโอป้าด้วย แต่ตอนนี้มันไม่มีเสียงแล้ว น่าเศร้าจัง เอาละครับ ตอนนี้ก็เกมเริ่มแล้วนะ ผมจะไม่ตายโง่เหมือนตอนที่แล้วนะ จงมาหาพี่ดิ ไม่ไม่เกมเริ่มแล้ว เดี๋ยวสึนามิพัดตายอีก น้ำท่วมตายอีก เกาะเกาะเราเกาะเราไม่มีอะไร ไงเห็นน้องชายแล้ว
ถ่ายรูปไปด้วย
ไอหยกไอหยกมาพี่ได้ไหม มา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  โอ้ย
โอ ยู เอฟ โอ
คือคือระวัง ยู เอฟ โอ มันมันจะจับเราไปทิ้งน้ำนะระวังนะ คนที่มี ยู เอฟ โอ ระวังนะ มาแล้วน้ำมาโยกยา ยู เอฟ โอ อย่าเลย ยู เอฟ โอ อย่าอย่าไปเอาคนตรงนั้น เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลย
น้ำโดนปลาหมึกทุบ
อืม ปลาหมึกคุก โอ้ย เพียงเชื่อมั่นใน ผมยังเชื่อมั่นในเกาะนี้อยู่นะ ยังคงเชื่อมั่นและยังคงเชื่อมั่น มาแล้ว ไปพิบัติอุ้ยเสียง ยู เอฟ โอ ไหนไหน
ข้างหลัง
เห็นแล้วเฮ้ยหยกอย่าตีกันอย่าอย่าอย่าตีพี่อย่าอย่าตีพี่หยกอย่าตีพี่ เดี๋ยวเราค่อยไปตีไอ้พวกนั้นกันรอน้ำลงก่อนอย่าอย่าเพิ่งตีกันนะ หนึ่งสอง โก้ ตายซะคุณผู้หญิง ซาตายหนึ่งศพหนึ่งศพ ยกขึ้นก่อต่อเลย เดี๋ยวตายนะ
ไป ยู เอฟ โอ
ไปเอาไปเอามาจากไหน อย่าจับพี่นะ ปล่อยลงน้ำไปหยกปล่อยเลย เออปล่อยมันลงน้ำนั่นแหละอย่าจับพี่กันอย่า
รีบขึ้นไปเอาเลยครับ ยู เอฟ โอ อ่ะ
เฮ้ยได้แล้วนะ
ปุ๊บตกลงมาตายเลย
อ้าวตายแล้วเหรอ ก็ไม่ยอมจอดที่เกาะจริงไปเอา ยู เอฟ โอ ไปเอา ยู เอฟ โอ ก่อน ได้ ยู เอฟ โอ แล้ว มา ไปแล้วจ้าเอ้าเพิ่งกดลง ขอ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 มาแล้ว จับใครดี จับผู้หญิงลงนะ นี่คือ ทางที่ดีคืออยู่ที่เกาะ ลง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  มาไงในหัวทองคิดว่าสูงแล้วที่มากเลย เกาะเราไม่มีอะไรปลอดภัยอยู่ ระเบิดทุกตัวรอบหมด ระเบิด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  นั่นไงระเบิดระเบิดใส่ตัวเองตายเลย ว่าไง คิดว่าตัวสูงกว่าเราเท่นักเหรอ ก็
เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะ
นี่อะไรเนี่ยโอ้โหเป็นกระจกซะด้วยสวยแล้ว ต้องรีบออกจากเกาะนี้ด่วนเพราะมันมันเป็นกระจกมีโอกาสแตกได้
แต่เราได้ยิน
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเก็บผม โอ้โหคนไฟอยู่ ออกออกใกล้เห็นโอ้ my god อยู่ตรงกลางโอ้ตายเลย ตายแล้วพี่ตายแล้ว อืม
เนี่ยที่มันที่มันอยู่เนี่ยพี่คิวจำได้ไหมไอ้หนวดอันเนี้ย
ยกส่งกาชาได้นะ ถ้ามีเงินสามร้อยนี่ไง ส่งกาชาได้แล้ว นี่ไงนะมา เอากองกลางกองกลางได้โอ้โหเป็นแบบ เป็นเอฟเฟกต์พิเศษนี่ไงใส่เลย ไหนวะ ไหนวะเอฟเฟกต์พิเศษ ไหนเอฟเฟกต์พิเศษไม่มีเลยมาเกมต่อไปเริ่มแล้วนะ ลุกขึ้นมาตื่นลงมาจากเกาะสุดน่าเกลียด
เขาเริ่มมาเหรอยังไม่เริ่ม
เขาอย่าเพิ่งออกเกมไปมันไปเมื่อกี้
เขาไปดู
ออก โอ้ตายเลยภูเขาไฟระเบิด เกาะเกาะไม่มีภูเขาไฟ เกาะไม่มีภูเขาไฟตายเลย เรากำลังเริ่มเกม เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เกมก็เริ่มมาแล้ว
อยู่กับไอ้ผู้หญิง
พี่ก็อยู่กับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเสื้อฟ้า อ๋อพี่เห็นอยู่แล้ว โยโยเห็นพี่ไหม มาหาพี่ไหม โยโยไปยืนไปยืนตรงกลาง เรียบร้อยน้องชายตายแล้ว เป็นศพอยู่นั่นเลย ตายหู หู ตรงหายตายหู
ผู้หญิงเสื้อ
ยังคงเชื่อมั่นในเกาะนี้ ทอร์นาโด พัดคนให้ออกไปจากเกาะแล้วก็จมหายไป Gravity Shoe ยังคงเชื่อมั่นในเกาะนี้ยังคงยืนกับคุณผู้หญิงที่เกิดกับผมตอนตอนแรก นี่นะผมจะลอง ถ้ามีคนมากกว่าสามคนนั้น เกาะนั้นแสดงว่าเกาะนั้นเชื่อมั่นไม่ได้แล้ว ไงก็ เกาะ warp warp ไปไหนเอ่ย warp ไปตรงไหนอะเกาะ warp เนี่ย ลองไปเกาะ warp ดูไหม warp ไปไหนเอ่ย ฮึบ warp warp ไปไหนอึ๊บอือหือตรงกลางนี่เลย นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยทีเฮดคนไทยแน่นอนเลย เกาะนี้ยังคงปลอดภัยหายห่วงไม่ก็แต่เกาะข้างหน้าเรานั้นไม่ปลอดภัย มันอาจจะยิง เสียงยูเสียง ยู เอฟ โอ ไม่ก็เสียง ยู เอฟ โอ มัน ไหนวะเสียง ยู เอฟ โอ ยังไงไม่ใช่เขาเขาเล่นเขาเล่นอยู่บนเกาะ ตกใจหมด เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนี้ มาเกาะนี้แทนเพราะเกิดเกิดนั้นมีเกาะนั้นมีภูเขาไฟ พยายามยืนอยู่ริมๆด้วยเพราะเดี๋ยวมันมีภูเขาไฟผุดขึ้นมาอย่างนี้ เพราะเดี๋ยวถ้ามีใบเรียกเข้ามาก็จะยืนอยู่ตรงกลางนั่นไง อันนี้มีไฟแล้วอันอันเดือดฮึบ ตาย ตาย เฮ้ยมันหลอกมันมันหลอกมันหลอกคนเหลี่ยม ไปแล้วไปแล้ว เกาะมันจะไม่หายไปเลยไหม แบบไม่อะเกาะโดนเผาหายไปเลย จิรัก นายทำอะไรนะ ทำไมตัวนายเป็นอย่างนั้นจิรัก ตัวนายมันน่ากลัวมากจิรัก นายหิวเหรอ โหถ้าเราอยู่ก่อนนั้นตั้งแต่แรกบอกเลยตายอะเมื่อกี้ จิรักตันไพบูลย์
มันหิวไม่หิว
ยังคงเชื่อ ใช่มันหิวยังคงเชื่อมั่นในเกาะนี้อยู่ ผมยังคงเชื่อมั่นในเกาะนี้อยู่
แต่ว่าเล่นแบบเรียนรอ
อย่าเพิ่ง
มันอยู่
โอ้พอก่อนเนี่ย
ไม้น้อง น้องอยากกิน น้องวันนี้
ยังคงเชื่อมั่นในเกาะนี้ ปลอดภัยอยู่ ยังคงปลอดภัย ต้องได้เงินเพื่อเอาไปเปิดกล่องสุ่ม มาโอ้ไม่ก็ทอร์นาโดซวย อย่าตกน้ำโอเคขอบคุณมาก คุณ L P B G H ยังไม่ตายนะ
รอไหมรอไม่อ่ะ
ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ อย่าขึ้นขอให้บินขึ้นไม่ไม่เป็น เยี่ยม เฮ้ย อยู่บนอากาศ <gasps> ตรงกลางตรงกลางตรงกลางไม่ทัน เฮ้ยแล้วโอ้โห ใครจะไปทันตรงเนี้ย จริงไหมใครจะไปทันอ่ะ เห็นปุ๊บก็ตายเลยอ่ะเหรอ สำหรับแมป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 วันนี้ก็ไปหาเล่นถ้าถ้าถ้าใครชอบแบบนี้ครับก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ ชื่อแบบว่า Curse Island นะครับ สนุกอยู่ สนุกมากเลยแหละ มันเป็นแบบแนวแบบลุ้นอะลุ้นว่าแบบอะไรจะเกิดขึ้นกับเกาะเราบ้าง อ่ามา มามาบอกลาท่านผู้ชมเลย บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย